คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 27 มิถุนายน เติบโตในพระคุณ ลูกาบทที่ 9 ข้อ 54 ถึง 55 เมื่อสาวกของพระองค์ คือยากอบและยอห์นเห็นอย่างนั้น ก็ทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงต้องการให้พวกข้าพระองค์ขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาผลาญพวกเขาไหม แต่พระองค์ทรงหันมาตรัสห้ามพวกเขา อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ 9 ข้อ 51 ถึง 56
พระเยซูทรงถูกกล่าวหาตลอดว่าทำลายกฎบัญญัติของโมเสส พระองค์ทรงสอนต่างออกไปจากบัญญัติของโมเสส จากบริบทในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 21 ถึง 28 และในตอนนี้พระองค์ทรงสั่งห้ามสาวกของพระองค์ที่ต้องการจะทำในสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิมกล่าวไว้เกี่ยวกับพระพรและฤทธานุภาพของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่า พระเยซูไม่ได้ทรงมาเพื่อทำลายธรรมบัญญัติ แต่มาเพื่อเติมเต็มต่างหาก พระเยซูไม่ได้ทรงมาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์ แต่ทรงมาเพื่อไถ่พวกเขา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อ 16 และบทที่ 10 ข้อ 10 คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 19 พระเยซูทรงแบกรับความบาปของพวกเราเอาไว้ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 4 ถึง 6 และพระพิโรธของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 26 และพระธรรมฮีบรูบทที่ 2 ข้อ 9 พระเยซูไม่ได้ทรงปฏิเสธการพิพากษาของพระเจ้าต่อความบาป แต่พระองค์ทรงแบกรับเอาไว้ ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 ดังนั้นพระเยซูจึงทรงสามารถขยายพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้า ไปยังผู้ที่จะพินาศภายใต้ธรรมบัญญัติของโมเสส ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ 13 ข้อ 38 ถึง 39 พระเยซูทรงมาเป็นผู้แก้ต่าง หรือทนายความ มากยิ่งไปกว่านั้น พระองค์ทรงกลายมาเป็นตัวแทนของเราในการรับความบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์บนต้นไม้นั้น ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 2 ข้อ 24 พระเยซูไม่ได้ทรงทำลายการพิพากษาของพระเจ้า พระองค์ทรงเติมเต็มการพิพากษาของพระองค์เอง เพื่อที่เราจะสามารถหลุดพ้นเป็นอิสระ สิ่งนี้ได้เปลี่ยนการจัดการของพระเจ้ากับมนุษย์คนบาปไปตลอดกาล ในแง่ของสิ่งที่พระเยซูทรงทำในภาคพันธสัญญาใหม่ เราคงจะถูกห้ามไม่ให้ปลดปล่อยพระพิโรธของพระเจ้าไปยังคนอื่น เหมือนที่ทำกันในภาคพันธสัญญาเดิม ในทำนองเดียวกัน ถ้าพระเยซูทรงบังเกิดเป็นมนุษย์บนโลกนี้โดยกายภาพ นำการคืนดีมาสู่โลกด้วยพระองค์เองในยุคสมัยเอลียา แบบนั้นเอลียาคงจะถูกห้ามในการกระทำของเขา เหมือนที่ถูกบันทึกไว้ในพระธรรม2พงศกษัตริย์ บทที่1ข้อ9ถึง15 มีความแตกต่างระหว่างธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิม และพระคุณในพันธสัญญาใหม่ พระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ17ได้กล่าวว่า คือว่าเราได้ธรรมบัญญัตินั้นมาทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ ดังนั้นให้เราเติบโตขึ้นในพระคุณ
ให้เราเข้าใจการทำงานของพระเยซู และเติบโตในพระคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบคุณพระเจ้า สำหรับการงานที่สำเร็จแล้วบนกางเขนของพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกได้เข้าใจ และรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ได้รับพระพร พระคุณการไถ่ของพระองค์ ขอให้ผู้คนรอบข้างของลูก ได้รับพระพรนี้เช่นเดียวกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน